ไปได้ไปได้ นั่งเล่นด้วยหน่อยกับคันนี้ครับ เสียนนท์ เอ้ยสติ๊กเกอร์นี่ยังอยู่นะ สวัสดีครับ ขออนุญาตนะครับ โอ้ อุ้ยอะไรวะ
เอา
แอร์เย็นเว้ย ข้างนอก ฝุ่นตลบอบอวนเลย
อ่า
วันนี้วิ่งออกซอยเดียวเลยเหรอ
ครับ
เนี่ย ฝุ่นตลบเลยเนาะ
ใช่ ดินทรายเนาะ
เนี่ยกระเด้าไหมนี่
ไม่
ไม่เหรอ
แต่ถ้าถ้ารูปน่ะ ตามทางให้เรียบๆอ่ะเดา
อืมแต่ถ้าวิ่งอย่างนี้แล้วไม่กระเด้าใช่ไหม
ครับ
เป็นยังไงบ้างวิ่งข้าวครับ
ก็ได้
ได้นะ ได้ตัวเลขเท่าไหร่
ประมาณสาม
สามหมื่น อืมเดือนหนึ่งเหรอ ถึงไหม
ไม่ถึงอ่ะพอผมออกผม
ไม่ถึงเดือนเลย
หยุดวิ่งข้าวมาวิ่งหินก่อน
อ๋อหยุดวิ่งข้าววิ่งหิน
ครับ งานหินออกพอดี
งานเยอะแท้ ในรถไถอะตอนนี้
สุดท้ายก็ลากฟางเนี่ย
อืมอัดฟางอยู่
ลากเอาฟางส่งเขานะ
อ๋อลากเอาฟางส่งเขา
ครับ
โอ้ สุดยอดเลยปีนี้ดันดินไหมนี่
ไม่ได้ดัน
ไม่ได้ดันเลย ขยันเลย คลานเกียร์หนึ่งเลยใช่ไหมนี่
ครับ แต่ไม่มี ถ้าพี่ไม่มานั่งหน่อยก็สองสามมาเลย
เอาไม่เป็นไรรูดเลยพี่นั่งก็ใส่เกียร์ห้าได้
หนึ่งสองก็พอแล้ว
<laughs> เนี่ย อู้แถวนี้มีแต่คนปลูกมันเลยเนาะ ได้ได้ ขากลับรูดเกียร์หกไปได้เด้อ เออ อู้อู้เสียงอะไรวะ
เนี่ย เสียงไอ้ สลักเนียบ
โอ้ยบูทแหนบไปแล้วนี่เนาะ
ไม่เปลี่ยนแล้วแต่ว่าไม่ได้ยังไม่ได้ใส่แผ่นชิม
อ๋อ
มันอ้านะทีนี้มันเลื่อนเนียบมันเลื่อนอย่างนี้ได้
อืม อืม อุ้ยเสียงตึกเลยเมื่อกี้ ดูตึกเลย สลัก นี่ เอื้อ
เพิ่งเปลี่ยน
เอื้อ
แต่ไม่ได้ใส่แผ่นชิม
อืม
มันรวมเม็ดตัวหน้า
ครับ ได้ กี่เที่ยวแล้วฤดูกาลนี้
ผมเพิ่งมาวิ่งได้สามสี่วัน
อืมใช่เหรอ
ก็เพิ่งวิ่งหินเสร็จ
อ๋อ
วิ่งหินสิบกว่าวันเลย
อืม ราคาดีไหมโซนนี้ ปีนี้เป็นไง
มันตัดกันเยอะ
ตัดกันเยอะ <laughs> วงการนี้อย่างนี้แหละ เป็นเรื่องธรรมดา เออน้ำมันแพงไม่พอ
ใช่
เออ
ยังมาตัดกัน
เออ รถเยอะเหมือนกันนะ
ยังมาไม่หมด
นี่นะยังมาไม่หมด
ครับ
อืม
โอ้ยวันเขาวิ่งง่ายๆไม่มา
อืม
มาวันเขาวิ่งยากๆ
เหรอ
แข็งอันนี้มันยากมันแข็งมันวิ่งยาก
อืม
มันต้องนิ่มๆได้
ลองนิ่มๆ
เมื่อวานจมทั้งวันนะ
เมื่อวานนี่นะ
ใช่
โอ้ย
ตักเสร็จหมดกันแล้วก็ไม่ครูมาดันทีเดียว
อ๋ออยู่ไหน
อยู่ไอ้ขวาว
อ๋อควาวอะ
ครับ
เอื้อ ตอนนี้ยังใช้ยางเรเดียนอยู่
ครับเรียน
จบเลยเรเดียน
จบ แต่ราคาสามพันห้า
ตอนนี้นะ
สามพันหก
อืม ราคายางนะ
ดับเบิล
ก็มันก็สูสีกับผ้าใบสิ
ผ้าใบยังที่นี่ถ้ายางในเสียอีกอ่ะ
เออ ไม่ราคามันก็พอกันเหรอ
พอๆกันเลย
อ๋อ
ไหนจะประหยัดไม่ต้อง ปะ ไม่ยังผมยังไม่เคยปะเลย
เลอ
ผ้าใบกว่าจะหมดดอกปะไปตั้งหลายร้อยแล้ว
อืม ไม่ขยับเป็นสิบเก้าป่ะ
อยากอยู่แต่
ยากอ่ะ
ยัง ไหนจะลูกอีก
อ๋อโลกอีก
ถ้าขยับมันก็หมดเยอะ
เยอะแล้ว ขยับสิบเก้าก็โอนสี่หมื่นนู่นแล้ว
แต่ยางใหญ่ไปแล้วก็ไม่เพลงนะ ประมาณสี่พันประมาณสี่พันสอง
มันก็สูสีกันอ่ะ อืม อืม โอ้ นี่วิ่งขาละกี่โลนี่ สอง ได้ไหม
ประมาณขาละสองโล เตียนเปงอ่ะข้ามยังไม่ได้
อ้าวหาที่เทไม่เจอครับวันนี้ขายน้ำปลาแล้วครับ
ออกมาทางไหน
งานนี้ขายน้ำปลาแน่นอน
นี่ไปที่งานแปลงด้วยนี่
นี่
โอเค ครับ
อืม มันต้องทำแบบ กลุ่มไลน์แล้วก็ คุยกันตลอดเวลา
มันไม่ค่อยมีสัญญาณ
อ๋อขึ้นอยู่กับเน็ตอีกเนาะ
ครับ
อืม
นี่แหละ
เอาแบบ
ไล่กันทั้งวันดิ
นะ คุยเรื่องอะไรทีนี้
ไม่รู้แล้ว
เออโอ้ย
ไม่รู้แล้วคน คนขับไม่ได้ไม่ได้ดิ่งเลยเนี่ย
ใช่ไหม รูดเลยไม่เป็นไรเนมรถเจ้าของเนี่ย
ไม่ได้กลัวหรอ
นี่ โอ้ เคยแหนบหักไหมนี่
อืม
อุ้ยจริงเหรอ
ไม่เคย
ตั้งแต่ซื้อรถมา
ใช่
แหนบยังไม่หัก
ใช่ ไม่ได้โม่เด่น้
อู ยฮะ
ไม่ได้โม่เด่น
ไม่เชื่อหรอก
จริงๆเนี่ยไปดูสเลกได้สเลกเดิมอยู่เลย
สาแหลกก็ไม่เบี้ยว
ครับ
โอ้
พอสเลกคันไม่ออกเลยซ้ำ
โอ้เนี่ยมันยังวิ่งใส่คอกวิ่งข้าวอยู่เหรอเนี่ย
มันมัน
อ๋อวิ่งมัน อืม ไปส่งไหนวะแถวนี้นะ
อันนี้นะ
อืม
เห็นไปลงแป้งเลยหรือเปล่า
ไอ้คันนี้หรือเปล่าว่าเห็นยางแตกเมื่อกี้นะ คนละคันหรือเปล่าวะ
รถกีนี่สีนี่มันมีหลายคันเนี่ย
อืม เป็นไงเจ็ดดี
แบบ
ตอนนี้มีปัญหาอะไรไหม
ยังไม่มีตั้งแต่ทำตั้งแต่ทำเครื่องรอบนั้นมา
ไม่มีเลย อ๋อตอนนั้นทำเครื่องหมดเท่าไหร่
ยัง มัน ไม่มีค่าช่างแล้ว
อืม
ซื้ออะไรประมาณหมื่นกว่าบาท
ทำอะไรตอนนั้น
เปลี่ยนหมดเลยนะใส่ใน
สายในเปลี่ยนหมดเลย
ครับเปลี่ยนพวกชาร์ปพวกอะไรหมดเลยแหวน
อ๋อ
ลูกเดิมปอกเดิม
อืม ตอนนั้นที่สาเหตุที่มันพังเพราะอะไร
เสื้อสุดนิดนึง
ฮะ
เสื้อมันสุด
เสื้อซุด
ครับ
อ๋อฝาสูบเหรอ
ครับ
อ๋อ
ประมาณโอ้มันสุดประมาณ
ประเก็น
กระดาษ เอ สี่
ประเก็นฝานะ
รอดได้ ครับ
อ๋อแล้วมันทำให้รถเป็นอะไรตอนนั้น
ก็น้ำมันดันออก
น้ำดัน
กระปุกพักน้ำมัน
อ๋อ
สุดนิดเดียว
สุดนิดเดียว
ครับ กระดาษ เอ สี่ รอดอ่ะ
อ๋อ แล้วมันทำให้รถร้อนเงี้ยเหรอหรือว่ายังไง
มันไม่ร้อนนะพี่มัน
มันทำให้
ดันออกมานี่เลย
ดันออกมาเลยเหรอ
ครับออกหมดเลย
อืม
ความร้อนปกติ
โอ้มาเทงานแปลงเหรอ
แปลงประมาณหกร้อยเที่ยว
โอ้หกร้อยเลย
หกร้อยดูแล้วมันน่าจะหมื่น
สวยดีนะคันนี้เนอะ โอ้นี่เหรอทีที
ครับ
โอ้ งานแปลงจมไหมนี่
จม
เอายกดำทำไมวะนั่น น้ำดันหรือเปล่า
คัดมันยันคันนั้น
อ๋อ โอ้งานใหญ่เลยนะ แปลงแบบนี้สบายเนาะ ไม่ต้องมาวิ่งแบบหาในหน้า
โอ้ย กลัวจะได้ทีที
เออ โอ้จรวดวะนี่ ฮะ
จะรวด
เอาครับรถเยอะ หลบกันให้วุ่นเหมือนกันนะครับ ต้องติดกล้องหลังเนาะ
มี
มีเหรอ
แต่เสียแล้ว
อ๋อ
ยังไม่ได้เปลี่ยนเลย
ปีที่แล้วหาเงินได้เยอะไหม
ไม่ไม่รู้เลย
ไม่รู้เลย ไม่ได้แบบทำบัญชีเหรอ
ทำอะ
ทำ
แต่มันสตัก มันสตัก โอ้เอาปลาเตะก็เลี้ยว
เอ้า เออ ไม่ไปวิ่งกับซีพี
ไม่ไป วิ่ง
ซีพีหาเพื่อน ชวนไปวิ่งอยู่นี่
แต่ผมไปแต่ผมไปติดก่อนเขาแล้วเขาโทรหาผมก่อนเนอะเฮ้ย
อืม ใช่ไหม เออเอาหลบอีกแล้วครับ หลบน่าจะสิบยี่สิบรอบได้ครับ ไป อ๋อหลบครับหลบ คลิปนี้มีแต่หลบกับหลบครับ
แต่มันก็หาคนขับยากอีกแล้วเนาะ
เนาะ
ใช่ไหม
ขับมันหายากดิ อย่างนี้ขับเองก็เหลือเต็มเนาะ อืม
ขับเองยังจะไม่เหลือเลย
อ้าว อย่าว่าอย่างนั้นหรือ เหลืออะไรน้องขับเองเนาะ
มันก็เหลือ
อืม
จ้างคนขับก็เหลือ
<laughs> เหลืออะไรจ้างคุณขับ
เหลือรถ
<laughs> เหลืออยู่พอรถ <laughs>
เหลือแต่ตัวรถ
เออ เหลือแต่เหลือน้อยมันไปพอซ่อม
ทำไงได้เนาะมาทางนี้แล้ว
อืม ใช่ ก็หยุดตัว นี่กี่ปีแล้วคันนี้
สาม
สามแล้วเหรอแป๊บเดียวเนาะสามปี
แป๊บเดียว
อืมถ่ายคลิปตอนนั้นแป๊บเดียวเองสามปีแล้ว
ครับ
โอ้โหไวจัด เสร็จเสร็จเสร็จยัง
สาม นะครับ
เนี่ยหมดงวดยัง
ยังยังส่งคันเก่าอยู่
อ๋อ
ส่งงวดของคันเก่า
อ้าว
คันเก่าบินนี่เจ็ดสี โอน้ำเล็กนี่
อืม คันไหน
คันแดงคันเก่า
อ๋อยังใช้งานอยู่เหรอ
ขายไปแล้วครับ
อ๋อ
ไปอะไรเมืองเลยนู่นนะ
อืม โอ้ วิ่งเร็วเหมือนกันเว้ย นี่รูดอย่างเดียวเลย
ไม่ถ้าบีกันมันโยกนะพี่
ใช่ไหมห้ามเบรกว่ะ
ใช่
ห้ามหยอดเลยใช่ไหม ต้องรูดอย่างเดียวใช่ไหม
อืม
ถึงว่าเด้ มีคนบอกว่าขับรถอย่าไปหยอดว่ะ
ใช่ยอดมันโยกอยู่อย่างงี้ดิเราไปจอดมันมันก็โยกอยู่อย่างงี้
เหรอ
ครับ
อืมเขาว่าให้รูดเลย
มันยิ่งจะโยนนะ
อืม
ผมเรียกว่า
อ่ะโอเคนะครับก็ประมาณนี้ครับก็อย่าไปเบรกบ่อยเนาะ
<laughs>
คลัตช์ก็อย่าไปเหยียบบ่อย
ได้
เรื่องคลัตช์เรื่องเบรก เออคันเร่งก็อย่าไปเหยียบเปลืองน้ำมัน ฮะ
ใช่
เออสรุปจอดอยู่บ้าน
ดับดับเครื่องเลย
<laughs> ดับเครื่อง
ปล่อยเกียร์ว่าง
ประมาณนี้ครับอาชีพขับรถดำนะครับก็ลองศึกษากันดีๆนะครับ
ครับ คิดดี
คิดดีๆนะครับ ถ้า เอาสมมติว่า ถ้าเรา เล่นรถดำตอนนี้เรารู้แล้วเราอยากเล่นต่อไหมเราอยากจะซื้อเพิ่มไหมถามหน่อย
ๆไม่หรอกพี่
ฮะ
ไม่
ไม่เหรอ
มันเยอะแล้วพี่ก็ดูดิ
อืม
ใครก็รถดำใครก็รถดำ
แนะนำให้ไปทำอะไรอ่ะทีนี้เอา
มันก็ไม่รู้
แนะนำหน่อยวะ
มันมันมันก็เลี้ยวเตะความถนัดของใครเลย
เหรอ
ครับแล้วแต่ช่องทางของใคร
ไม่เอาถ้าว่าถ้าเกิดว่าเอา เนี่ยถ้าเราเล่นรถดำแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันไม่ใช่ว่ะเราเราจะไปเล่นอะไรทีนี้
ยังไม่รู้เลย
รถล่องเหรอ
รถล่องมันก็เห็นพากันบ่นเยอะเงินนะ
เหรอ อื
ราคามันก็ต่ำเหมือนกันนะ
ม ต่ำเหมือนกัน
ครับ
เออ
ไม่ว่าอะไรคู่แข่งหลายไม่ไม่ว่าอะไร
อืม
ทำอะไรก็ทำงั้นแหละก่อน <laughs> มันคงเอาไว้
ทำอะไรวะ
ดีๆก็ไป
ใครมีช่องทางการทำมาหากินแนะนำกันได้นะเออเนี่ยรถดั้มมันรู้สึกตันๆนะ
ตันแล้ว
หาดินยากด้วยเนาะแต่ว่านายกบอกให้ขุดคลองได้อยู่
หากินงานก็ยาก ทีทีเอ็น
อืม
ดี
<laughs> นายกให้ไปขุดคลองขายได้อยู่ นี่ดูต้องจอดรอครับ รอข้างในออกมาครับ ก็ลอง แนะนำกันได้ครับ ทำมาหากินอะไรกันนะ ถ้าเกิดว่าเฮ้ยรถดำมันไม่ไม่ไหว ทำอะไรกันนะ ไปปลูกผักขายเหรอ
ปลูกผักก็โอเคนะพี่
ใช่ไหม
ครับ
อืม
รายได้ดีเหมือนกันนะ
ปลูกผักขาย ปลูกผักขายอ่ะเนาะ อืม เพราะว่ายังไงคนก็ต้องกิน
ใช่
อืม
แล้วก็เลี้ยงวัว
เลี้ยงวัว
แล้วก็เดินจูงมันไป
อ้าวเลี้ยงที่หันไปเลี้ยงวงเลี้ยงวัววัวราคาตกอีก
เดี๋ยวอย่าเลี้ยงเยอะไงเอาเลี้ยงวัวเอาขี้ไว้ใส่ผักไง
เออ อ๋อ เออประหยัดปุ๋ยไม่ต้องซื้อปุ๋ย
ใช่
ทำเกษตรก็รวยได้นะถ้าเรา มีวิธีนะถ้าเรารู้จักทำอ่ะ
อย่าไปทำตามเขา อ่ะจริงนะ
อันนี้ทำตามเขาไหมเนี่ย
นะครับ
เนี่ยรถดำอ่ะ
ไอ้ผมก็มันก็มีงานหลายอย่างเนาะ
อ๋อ
แต่ตอนผมมียังไม่ค่อยมีใครมีเลย
เหรอ
แต่ตอนมีเขาเรียกอ่ะ
อืม
คิดจะเอาไมโครด้วยซ้ำนะ
เหรอ อืม
แต่พอมีรถดำเอาแล้วไมโครเยอะแล้ว
อืม อ๋อประมาณนี้
ดูพี่ดูรถไถเดี๋ยวเมื่อก่อนนี่ โอ้ เยอะงานพ่อนี่เยอะ
อืมเยอะทุกอย่างอ่ะเดี๋ยวนี้ไอ้รถเกี่ยวก็เยอะอัดฟางก็เยอะ โอ้ย
ไม่เมื่อก่อนนะงานไถนะ
เออ
มันไม่ค่อยมีใครมี
เออรถไถเยอะ รถอัดฟางเยอะรถเกี่ยวก็เยอะโอ้ย
ใช่ ถ้าเกี่ยวกันได้เจ็ดอะไร คันละเจ็ดร้อยไหลเอง
เหรอ
เจ็ดแปดร้อยไหล
อืม อ๋ออ๋อ อ๋อ อ้าว รถเราจอดขวางเขาหรือเปล่าวะ
รถพี่นะของทางเขา
เดี๋ยวพี่เอาออกก่อนด้วย เจอกันใหม่นะพี่น้อง